เขาบอกว่าคุณทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> ขยี้ขยี้กันแล้วคลิปต้องขยี้นะช่วงนี้เสียงเริ่มกลับมาแล้วแม่หมอจะได้มีการขยี้บทได้ละ ในขอดูหน่อยซิว่าเพราะอะไรทำไมคุณถึงเข้าไปสิงร่างเขานะคะทำให้คนคนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับคุณทำอะไรให้เขาทำไมเขาถึงเครียดขนาดนี้ ไหนขอดูหน่อยสิคุณเป็นอะไรทำไมทำให้เขาเครียดคุณทำอะไรอ๋อคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ เอาเขาก็ต้องมีงานมีการทำนะเธอจะให้มานั่งเฝ้าเธอเป็น FC number one ก็ไม่ใช่ปะเซลเธออย่ากดแชร์เยอะนะเดี๋ยวมันด่าฉัน เขาบอกว่าคุณทำงานเยอะคุณไม่สนใจก็เลยช่วงนี้คุณดูดีด้วยนะนี่ความเป็นแม่ความเป็นดาวจันทร์นะคะความเป็นราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์สำหรับนี้หันหลังด้วยนะตรงนี้เป็นอะไรเป็นเงานะภายในใจของคุณคุณอยากหันหน้ามาดูเขาตลอดเวลาเลยแต่ว่าคุณต้องหันหลังเพราะอะไรคุณต้องไปโฟกัสถ้วยโฟกัสเงินงานต้องทำงานแล้วช่วงนี้เขาคิดมากกังวลขี้น้อยใจคนคนนี้เป็นคนที่ขี้น้อยใจมากเลยเขาอยากให้คุณเนี่ยเดินทางกลับไปหาเขาKing of Wands เนาะการเดินทางคนคนนี้เขามองว่ายังไงอะทำไมเหมือนเด็กเลยอะ <laughs> ทำไมเขามี signature ความเป็นเด็กน้อยนะถ้าลูกดวงมีแฟนนะแฟนลูกดวงจะเป็นลูกผู้ชาย3 ขวบอายุ3 ขวบไม่เกินนั้นนะเขาเนี่ยมีความแบบอะไรจะให้คุณแบบโฟกัสเขา24 ชั่วโมงเลยไม่ต้องทำอะไรที่รักที่รักดูผมทำงานผมเก่งไหมที่รักเก่งมากเลยที่รักเก่งมากเลยอยู่แบบเนี้ยแล้วมันใช่เวลานี้ไหมล่ะคุณต้องมานั่งแบบเฮ้ยต้องมาแบบประจบประแจงต้องมาแบบยังไงเนี่ยฮะต้องแบบเชิดชูเขาnumber one ที่หนึ่งคุณประเสริฐศรีที่สุดแล้วหล่อเท่ที่สุดเลยในโลกใบนี้มันก็ไม่ใช่ป่ะมันเหนื่อยคุณก็ต้องมีอะไรมาทำเป็นของตัวเองเขาบอกว่าคุณไม่สนใจเขาเขาเหนื่อยมากเลยเนี่ยรู้ไหมเขาเหนื่อยมากเขาบอกเขากำลังเอาไม้นะไปถางหญ้าในสวนอยู่คนเดียวเพียงลำพังไม่มีคุณไม่มีใครมาช่วยเขาเลยเขาเหนื่อยมากเลยเขาอยากได้กำลังใจจากคุณ อยากได้กำลังใจอยากให้คุณไปเอาน้ำชากาแฟเสิร์ฟให้เขาหน่อย ไปเอาใจเขาหน่อยเนี่ยเขาดูไหมเนี่ยเขาดูคุณไหมเนี่ยดูฉ่ำเลยนะไพ่สืบส่องขึ้นนะ2 ถึง 2ใบนะโอ้โหยิ่งเวลาที่คุณหายไปนานๆนะคุณคนนี้ส่องคุณฉ่ำมาก งานการไม่ต้องทำแล้ววันๆเนี่ย คลั่งรักกันอยู่แบบเนี้ย คลั่งรัก คลั่งรักกันทั้งคู่เลยโอ้ทีนี้ลูกดวงแม่บอกว่าคลั่งรักเขาเขาคลั่งรักเราแต่ฝั่งเขาหนักหน่อยฝั่งเขาหนักฝาหนักข้างขวาหน่อย เช็คมันหนักนิดนึงช่วงนี้นะ เขาเนี่ยน้อยใจเพราะว่าคุณ เขาบอกว่าคุณอ่ะดูดีนะแล้วก็ค่อนข้างจะดึงดูดคนเข้าหาคุณเยอะ อันนั้นเป็นเรื่องของ คนอื่นนะมันไม่สามารถที่จะห้ามให้คนอื่นมาชอบลูกดวงแม่หมอได้ มันไม่ได้จริงๆมันควบคุมไม่ได้ค่ะพ่อหนุ่ม แล้วเขาก็บอกว่าช่วงนี้คุณดูแบบเซ็กซี่เสน่ห์ภายในตัวของคุณมันดูแพรวๆนะ คุณชอบอยู่คนเดียวหรอคุณไม่อยากมีเขาอยู่ข้างๆหรอ โอ้ฉ่ำไปเลยนะเขาคนนี้นะดูเหมือนเป็นคนที่ภายนอกดูเย็นนะ ดูเย็นดูสุขุมนะดูไม่กระตือรือร้นอะไรเลยในความสัมพันธ์นะไม่ทำอะไรเลยเรียกร้องอยู่อย่างเดียว แต่ความเป็นจริงนะเนี่ยใจร้อนมากนะ คิดเร็วทำเร็วนะอยากทำอะไรให้มันเกิดความรวดเร็วเกิดความชัดเจนสักทีหนึ่งนะ รักจริงหวังแต่งได้นะใบเนี้ย แต่ข้อเสียนี่แหละติดอีโก้นะติดขี้น้อยใจ ติด หวาดระแวงขี้หึงขี้หวงด้วย นะเขาไม่อยากให้คุณเนี่ยไปคุยกับใครออกหน้าออกตานะถ้าใครเข้ามาส่องคุณมาชมคุณก็ไม่ได้ ถ้าใครเข้ามาแบบมาเจาะมาแจ๊ะมาวุ่นวายกับคุณเยอะเกินหน้าเกินตานอกจากเขาก็ไม่ได้ คุณนิ่งเกินไปก็ไม่ได้ ถ้าถามเยอะก็ไม่ตอบพอคุณนิ่งคุณไปทำงานทำการเขาก็ไม่สบายใจเอ๊ะเป็นอะไร เขาเป็นอะไร เขาต้องการให้คุณทำยังไง เขาต้องการให้คุณทำยังไงถึงจะดีขึ้น เขาบอกว่าคุณต้องไปสร้างความมั่นคงกับเขาเอา ยังไงนี่ให้คุณไปสร้างความมั่นคงนะ แสดงว่าเขาน่าจะรักคุณมาก ชอบคุณมากแล้วก็ปลื้มคุณมากถึงได้แบบโอ้โหคิดถึงเรื่องคุณตลอดเวลานะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย24ชั่วโมงนะคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอฉันเรียกร้องเธออยู่เธอต้องเห็นในสิ่งที่ฉันเรียกร้องเธอต้องรักฉันคนเดียวมีฉันคนเดียวต้องให้ความสำคัญกับฉันคนเดียว นี่คือสิ่งที่เขาเรียกร้องนะคือการลงหลักปักฐานด้วยกันนะไม่งั้นเขาจะมีความหวาดระแวงกลัวอยู่เนี่ย คิดมากกังวลนะกินไม่ได้นอนไม่หลับลองหายไปดูสัก7 วันสิลูกดวง <laughs> อย่าไปแกล้งเธอ เธออย่าไปแกล้งเขานะฉันพูดเล่น เดี๋ยวเขาลงแดงตุยนะ นี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาคลิปนี้นะรู้สึกว่าตรงไหมคะตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเล่าประสบการณ์นะผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจให้ค่าน้ำชากาแฟเยอะๆให้ค่ายาเยอะๆแม่หมอจะได้มีกำลังใจมาดูคลิปเยอะๆนะคะใครสนใจอยากให้กำลังใจให้ค่าครูกับแม่หมอก็ให้ผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยนะคะแล้วเงินส่วนหนึ่งนะคะแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองค่ะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักเนี่ยจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพนะมีเพื่อนๆหลายคนนะหลังจากที่เขาโอนเงินมาเขาได้พรตามที่เขาขอทุกประการ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่องค์ย่าค่ะหลายๆคนหลังจากทำบุญก็ได้เรียกอะไรวะโชคลาภได้โชคได้ลาภพร้อมกันหมดเลยนี่เป็นรีวิวจริงจากลูกศิษย์นะเขาได้แบบงงๆอ่ะเขายังไม่ทันแบบคาดหวังจะได้ขนาดนั้นแต่ก็ได้ค่ะได้เร็วด้วย นะลองขอท่านดูหรือว่าเราต้องการจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนในพิธีกรรมงานต่างๆก็ลองบนบานศาลกล่าวดูนะเพื่อแม่หมอจะได้มีเงินเร็วมากขึ้นในการมารีบสร้างองค์ปู่องค์ย่าให้เสร็จตามสัจจวาจาได้เร็วมากขึ้นนะใครสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับรายละเอียดการรำเนาะติดต่อทางบ้านเขียวกับแม่หมอได้เลยค่ะ